นิยายเสียง เรื่อง ซาตาน ไร้หัวใจ บทนำ น้ำค้าง สาวน้อยวัยใส ที่เคยถูกเขาหลอก เขาหลอกล่อ ด้วยความหล่อและความสุภาพของเขา เธอมันก็แค่สาวน้อยที่ถูกหลอกล่อได้โดยง่าย แต่นั่นมันนานมาแล้ว ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีผู้หญิงที่ถูกหลอกง่ายๆคนนั้นอีกต่อไปแล้ว แต่ทว่าตอนนี้เธอกลับต้องยอมจำนนให้กับซาตานไร้หัวใจที่กลับมาอีกครั้ง เขาแบล็กเมย์ให้เธอยอมเขา จงใจทำให้เธอเจ็บช้ำด้วยภาพที่เขาเก็บเอาไว้ ภาพเมื่อครั้งที่น้ำค้างยังคงเป็นสาวน้อย สาวน้อยที่พยายามเข้มแข็งมาโดยตลอด กลับต้องยอมพ่ายแพ้ให้กับซาตานที่ไร้หัวใจอย่างเขา ในเมื่อเขาไม่คิดจะมีหัวใจให้ เธอก็จะไม่มีให้เขาเช่นกัน มันก็แค่รักชั่วครั้งชั่วคราว เขาอยากได้เพียงแค่นั้น อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ อยากได้ก็เอาไป และเธอ จะไม่ยอมให้หัวใจเขาด้วยเช่นกัน แต่สำหรับเขาแล้ว สำหรับภาคิน มันกลับกลายเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด ตลอดมา สิ่งที่เธอไม่เคย ไม่เคยรับรู้เลยก็คือ เขายังคอยเฝ้าดู เขายังคอยตามหา และตอนนี้เขาก็เจอเธอแล้ว แต่เธอยังคงดื้อดึง ยังผลักไสเขา เธอไม่มีหัวใจ เขาก็จะไม่มีหัวใจ แต่ยังไงเสีย เขาก็จะเอาเธอกลับมาเป็นของเขาให้ได้ และเขาจะได้ จะต้องได้ทั้งตัวและหัวใจของเธอ จบแล้วนะคะ อันนี้คือบทนำของซาตานไร้หัวใจ ตาบอกไว้ก่อนตั้งแต่บทนำเลยนะคะว่าตาเขียนวันต่อวัน เพราะฉะนั้นตาจะไม่ทราบนะคะว่ามันมีกี่ตอนนะ ตาลงรายละเอียดสำหรับตาไว้แล้วนะคะ พล็อตเรื่องว่าตาจะเขียนยังไงเนาะ ก็ฝากติดตามก็แล้วกันนะคะ จะพยายามไม่เขียนให้ยาวมากเนาะ แต่ดูท่าทางจะยาก เพราะฉะนั้นตาฝากเรื่องเงินเดือนเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตาจะบอกเอาไว้ท้ายคลิปนะคะ ยังไงตาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คลิปของตาด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ